อัปเดตอาการล่าสุดชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองฝีปากกล้า หลังต้องบินไปรักษาโรคมะเร็งถึงต่างประเทศ โดยมีข่าวลือสนั่นเสียชีวิตรอบที่ 2 โดยก่อนหน้านี้นายชูวิทย์ได้ออกมาแฉเรื่องราวเกี่ยวกับวงการจีนสีเทา รวมไปถึงเรื่องทางการเมือง ก่อนที่จะมีการประกาศว่าตนเองป่วยเป็นโรคมะเร็ง และมีการประกาศยุติการแฉเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา เพื่อต้องการไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ โดยอาการป่วยของนายชูวิทย์นั้น เจ้าตัวได้มีการเปิดเผยเองว่า ตรวจพบเป็นมะเร็งตับขนาดประมาณ 5 เซนติเมตร เมื่อช่วงต้นปี 2566 ที่ผ่านมา เป็นการตรวจพบมะเร็งตับระยะที่ 3 เข้าสู่ระยะที่ 4 ซึ่งเป็นระยะแพร่กระจาย ทั้งนี้ทำการรักษาโดยคีโมมาตลอดอย่างต่อเนื่อง และวางแผนไปรับการรักษาที่ต่างประเทศ ซึ่งการเป็นมะเร็งครั้งนี้คาดจะมีชีวิตอยู่ได้สูงสุดปีครึ่งถึง 2 ปี แต่หากเร็วสุดก็ประมาณ 8 เดือน และทั้งนี้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มีข่าวลือในโลกออนไลน์ ที่ทำเอาแฟนคลับของนายชูวิทย์ถึงกับใจหาย โดยล่าสุด คุณสรยุทธ สุทัศนจินดาพิธีกรชื่อดัง ได้มีการอัปเดตอาการชูวิทย์ล่าสุดแล้ว พร้อมกับสยบข่าวลือดังกล่าวว่า ข่าวลือเรื่องคุณชูวิทย์ไม่จริงนะครับ คนใกล้ชิดยืนยันว่าอยู่ในกระบวนการรักษาอยู่ครับ ทางนี้มีรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าคุณชูวิทย์เองนั้นยังอยู่ในขั้นการรักษาตัวที่อังกฤษกับลูกสาวยังไม่มีกำหนดกลับ